สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านเดินทางไปกับอีหลายูกิไปทานไอศครีมที่เซ็นทรัลอุดรธานีค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมน้องยูมินะคะที่มีอาการขาบวมนะคะ ว่าตอนนี้น้องยูมิหายดีหรือยัง แล้วก็มีเรื่องราวที่แม่อุ้มเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็คือมีขโมยมาขึ้นบ้านน้องยูกินะคะ เราไปรับฟังที่แม่อุ้มจะเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
ตำลอดช่อง มือ พ่อ
หืม
ตำลอดช่อง
ง่วงมันเป็นตะวันช่วยผม
นี่
ว่าเป็นมาเสียผม ก็ดีคือเขาเขาปุ้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะตำอันเอียงก่อนแม่
สวัสดีค่ะกับ
สวัสดีค่ะ
พ่อพ่อว่ามันนี่คือเขาปุ้นน่ะ
ตำงูเขียวน่ะมันเป็นอันนั้นมันเป็นอัน
บ่แม่นตำหมูเขียวอันนั้นแม่ลูกชิดบอก
เอออ๋อ ที่เขาใส่น้ำแข็งมันก็น่าจะกรุบกรอบดี
นี่ตำลูกชิดแล้วก็ตำมัน
เอออยากกิน
ตำยำ
เออมันก็สิบ่หวานว่ะ
จากมียำเยลลี่พร้อม
ยำเย็นนี่
สวัสดีค่ะ
ตำเยลลี่ เยลลี่ซุ่มที่กินน่ะแม่พ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคือผมมาเที่ยวเลยพระเขาเลยตับเลย
ฮะ
ก็ไปรีด
เอา อี
สวัสดีจ้ะโอ้ยกินฮอตหลายไม่ได้มีงานนะคะ
สวัสดีครับ
ก็มีงานอีกแถววันที่ยี่สิบเก้าพอดีได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดธุระเรื่องที่ดินแล้วก็
สวัสดีครับ จุก เออจุกเหงาเลยบอก
เนี่ยหลายอย่างเนี่ย
โมแมนเรื่องมันอากาศร้อนเนี่ยเลยคน
มันก็ซอแววว่าเจ้าป่วยหรือเลือดแบบไม่ไปเลี้ยงหัวใจ
เลือดไม่เลี้ยงหัวใจ
อุ๊ยบอกมาเป็นแต่ตาย
บ่ไหวแล้ว
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่หลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปไหนจะไปเซ็นทรัลอุดร
ไปซื้อปลาแรงแต่แป้งแป้งแป้ง
ไปซื้อเครื่องสำอางเบิดค่ะ เครื่องสำอางหมดค่ะเครื่องสำอางที่ใช้แต่งหน้า ขึ้นเวทีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุขคนค่ะโอ้แต่ว่าหาวใส่ตะกล้องเว้ย บ่พากันนอนอิ่มใส่บ่พ่อกับลูกคนนี้
ขนาดหัวก็ตื่นนี่นะ
สามารถนอนได้อีก
ว่าเรื่อง
สวัสดีน้องยูคิด
สามารถนอนได้อีก
รู้สึกว่า
ฮอดจ้าสวัสดีค่ะ
สี่สิบแปดชั่วโมง
รู้สึกว่ามัน นอนบ่อิ่ม
คือจังมันบ่พอนี่เหรอ
เออหรือยังบอกว่า
แต่ว่าแต่
สะสมโดนพ่อ
แต่ว่าก็นอนบ่ได้นะมั้ย
ว่าให้ดู
แม่น
ให้ดูให้ดูเด็กอีกหนึ่งคน
บ่หลับรับรับตื่นตื่น
เมือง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 เพิ่นนอนอยู่ในอันนี้เพิ่น เพิ่นนอนหงาย เอ้
พ่อพ่อสะสมโดน
แม่น คือจังเขานอนไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตื่นน่ะ ตื่นต้องตื่นนั่นสินะ เพราะว่ามันนอนต่อไปเลยแล้ว แต่พอตื่นขึ้นมากอะ
สวัสดีค่ะ
เออ
คนพูดดัง
อธิบายสู่ฟัง
พี่น้องเดี๋ยวนี้ฟิลเตอร์กล้องเป็นไปทั่วไปทีบ
คือจังเขาอยู่ในป่าเมซอนนี่แหละตอนนี้
เอาเขาก็ใส่เสื้อสีเขียวเนาะตีมป่าเมซอน
บ่แม่นน่ะแม่เบิ่งหมองฟิลเตอร์หน้าจอ
ทางอุดรร้อนไหมร้อนมากค่ะร้อนร้อน
ร้อนมาก
ร้อนจนปวดหัวค่ะ
น้องยูมีอาการปวดหัวข้างเดียวอีกแล้ว
ร้อนแบบปวดหัวแบบบี
ถ้านอนไปตันหอมแท้แมนค่ะเพิ่นนอนเพิ่นเล่นไปเล่นมาไงแต้งลงสวัสดีค่ะพี่เป๊กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส
การเชื่อมต่อช้าอีกแล้ว สวัสดีแม่ลันจวนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เสมอ
ร้องพื้นกับอันอันนั้นเบิด
พ่อรู้บอกกอสเมธเวอร์ชันภาษาอังกฤษมีดิ
สวัสดีน้องน้ำค้างค่ะ
ว่างไหม
น้องยูสิไปกินสเวนเซ่นนะท่าน
ฮะ
ว่างไหมว่าจะเป็น
เพราะมันร้อนมาก
อิหยัง
ว่างไหน
จะไปกินเวนเซ่นค่ะสวัสดี พี่ลาวันค่ะ
คืนสุเร
วันนี้น้องบะมี
เย้
บอค่ะบอค่ะ
บาย
มีอีกเที่ยววันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
มันเรียบ
อิหยังเอา
เกาะ
หืม
กองเสม็ดกองเสม็ด จอง
คืนสุเร
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอ็มค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ลุงป้า
ไปอุ้มไล่ในเฟซเจ้าของค่ะมื่อนี้ เด็กหญิงยูมินนท์น่ารักมาก <laughs> นอนไปแต่สร้างหายสวัสดีค่ะเอาเจ้าขึ้นรถบ่ทับบ่ขึ้นเจ้าคือบ่ง่วง
ไม่ใช่มันบ่สดชื่น
เบิ่ง
คล้ายๆว่าร่างกายเราบ่
ทั้งเท่าทั้งมาสดใส
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสเลยคือเขาว่าเต สวัสดีค่ะ
อ่ะพ่อ
ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
อะไรคะ
รับรอง ตื่น
โอ้นี่นะ
เอามาแม่อีกนะ
เอาของแม่ดิ
คิดถึงยูมิยูมิเพิ่งจะเดินได้ค่ะน้องแบม เหมือนหาเพิ่งหายป่วยแต่ก็ยังไม่หายดีเมื่อที่ยูพี่จิตแม่คอยได้หายน้ำลูกข่อยมันบ่ยางเลยมันยางบ่ได้
มันไหล
มีอาการ
ไหล
ตอนเช้าที่กลับที่จากโคราชจะไปพิจิตร ตอนตอนแรกนางก็ดีๆอยู่นางนางเดินได้อยู่ก็ลงกินข้าวกับพ่อกับแม่กับพี่ยู
อยากก็ดื้อแม่กี่ก็หายโหลดแล้ว
สามคนที่ปั๊มน้ำมันออกจากโคราชมา เสร็จแล้วปุ๊บน่าจะ เป็นเพราะเชือกผูก แล้วก็ไม่ได้ดูนะเอาลูกไปผูกเอาลูกไปผูกกันใต้อัน ไปนั่งกินข้าวอยู่ปั๊มน้ำมันมองเขาราดแกงไหม เราเอายุมิน่ะไปผูกอยู่กับขาเก้าอี้แล้วก็ขาตะพานกินข้าวแล้วก็เว้ากันไม่ได้เบิ่ง
มันก็นอนเล่นมันก็นอนเล่นปกติได้ไหม
อ่าตอนแรกมันนอนเล่น มันสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดเชือก เชือกพันขาแล้วเขาก็กระตุก
พันขา แล้วก็ดึงตัวเอง
น่าจะดึง อ่าขาก็เลยหลุด ขาน้องหลุดเพราะว่ากระดูกน้องเล็กมากอ่าหมาพันธุ์น้อยนี่ถ้าผู้ใดเคยเลี้ยงอ่ะ จะรู้ว่ามัน มันไอ้นั่นมีปัญหากับกระดูกเดี๋ยวให้ดู พ่อ <laughs> เบิ่งขานอนเพิ่น เพิ่นหัวตะยางได้หมู่บ้านนี่ กลับมาจากพิจิตรเพิ่งเดินได้ตอนกลางคืนที่ไปเล่นที่พิจิตรอ่ะเพิ่งจะเอาลงจากรถมาเพื่อให้หัดเดินตอนนั้นเขากัดแหลกลาเลยไม่อุ้มโดนแบบ คือเขาอารมณ์ไม่ได้เลยอ่ะเราจับเขาไม่ได้เพราะว่าตัวโตเขาอ่ะ มีปัญหาตรงว่าเขาเขาเจ็บหลาย เขาขาบวมเพราะว่าขาเขาหลุดหมอกะ เฮ็ดให้ตอนนั้นฮอดเทพสถิต รู้แล้วว่าเขาเดินไม่ได้แน่ๆก็เลยพาแวะไปหาสัตวแพทย์อยู่อำเภอเทพสถิต ตอนก่อนจะไปพิจิตรออกจากโคราชมามา มาเสร็จนั่นไปฮอดเทพสถิต แล้วแบบ ร่างกะหมอกะฉีดยาแก้อักเสบให้แล้วก็ น่าจะจับข้ามๆเบิงหมอว่าน่าจะแบบมันตรงข้อต่อตรง ขาช่วงขาจากสะโพกลงมาน่าจะมีปัญหา นั่งอาจจะดึงเชือกนั่นแหละ เพราะเขาไปเห็นว่าเชือกพันขานั่งนั่งอาจจะกระตุกแรงอย่างสินะ มันก็เลยอักเสบและบวมไหล แต่หมอบอกว่า ถ้าเรื่องจะเตะจะแตกจะหักไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าถ้าบอถ้าบอยางก็คือถ้าเดินไม่ได้ภายในวันสองวันก็คือต้องไป เอ็กซเรย์ แต่ว่าพอดี พอเล่นงานอยู่พิจิตรเสร็จแล้วนั่งหนึ่งนั่งยางได้ เริ่มยางเริ่มจากยางเริ่มอย่างหมู่บ้านกับยางตอนนี้บ้านเลยเศร้าเจ็บอีกก็วิ่งอีกแล้วโดดขึ้นลงเตียงลงโดดไปโดดมาอีกแล้วโอ้ยแถวนอน นางแบบนางนอนอยู่ในกระเป๋านาง ไปไหนคะเพิ่งเข้ามาจะไปเซ็นทรัลอุดรค่ะเสร็จธุระจากเรื่องที่ดินแล้วก็จะไปเซ็นทรัลอุดรต่อเพราะว่า น้องยูเครื่องสำอางหมดแต่แรกว่าจะให้พี่ชัดเป็นคนไปซื้อแต่พอดีเออเราไปเลือกเองดีกว่าพี่ชัดอาจจะติดธุระแบบให้พี่ชัดได้พักผ่อน แต่แรกว่าจะให้พี่ชัดไปซื้อให้ แต่น้องแบบอยาก อยากไปเลือกของด้วยก็เลย
ไม่ใช่อะไรค่ะจุดประสงค์อยากกินสเวนเซ่
คือเพิ่นเลยไปกินเซเว่นเซนเลยท่าน
กินข้าวน้อยเดี๋ยวจมท้องแน่นี่แม่
จงท้องเพื่อไปกินเซเว่นเซน
แมนกินข้าวปั้นซ้ำนี่ล่ะน้อยเดี๋ยวข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกัน
นี่ไอติมกะทินี่ข้างทางน่ะ ตำรวจปิ๊ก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 
แม่ก็ไม่อยากว่ามัน
เออมีมีตื่น
เอา สวัสดีค่ะสวัสดีแบบพี่ค่ะ ถ้านอนก็สบายค่ะมันสิอ้วนได้ลูกว่าซั่นแม่นิชาว่า <laughs> กลับยังค่ะพี่ พี่นิชากลับยัง เพิ่นนั่น เมื่อเช้าพ่อเพิ่นทอดหมูแดดเดียวให้เพิ่นกินนิดนึงเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไปจงท้องไปใส่เซเว่นเซน
ทอดหมูเดียวเด็ด
สวัสดีค่ะพี่เข็มมิกาสะออนสีปากลูกสาว ใส่ฟิลเตอร์หนูฟิลเตอร์ปากแดงแก้มแดงไหม ฟิลเตอร์ป้าเมซอนปากแดงแก้มแดง ไม่อุ้มไปงานแต่งไหมคะไปค่ะ สั่งหอคอยเพื่อนในเด้อน้อง <laughs> พี่เสียมาสั่งหอคอยเพื่อนในเด้อยูกิเขาชอบอะไร ชอบกินอะไรเวลาไปถึงเซเว่นเส้น
Celebrity Brownie
เพิ่นมากินเซเลบริตี้เบานี่ มันก็พอเป็นตะกินอยู่อันนี้แหละ เนาะหรือว่าเฮาสั่งบ่เป็นวะ สั่งไม่เป็นก็เลยแบบได้ประมาณนี้สวัสดีแม่แสงเทียนค่ะ
พ่อก็อยากอยู่แต่พ่อได้เลี้ยงมา
ผมแล้วกินอะไรก็ได้ น้องยูเป็นเด็กที่รูปร่าง สูงแล้วก็
ได้
กระดูกใหญ่
อ้วนแน่นอน สักครู่อ้วนแน่นอน
ก็จะมีบ้างจริงๆอันเนี้ยบอกเลยเขาเป็นคนรูปร่างใหญ่ คิดถึงลูกสาวจังเลยค่ะคิดถึงแม่ๆเหมือนกันค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะขอบคุณค่ะ น้องอ่าคิวละคร เพื่อนนัดเฮ็ดอีหยังเฮ้ยวันที่สิบมีนา
แต่ว่ามันชนกัน
มันชนงานเฮาแมันบ่
ทำงาน คนที่คุยกันนะเดี๋ยวก็รอมันก่อน เป็นเรื่อง
อ่าน้องเรียน acting เสร็จแล้วค่ะ แต่มาทำธุระเรื่องที่ดินให้เสร็จ
ไปเจอกันนะนะ เจอกันกับหมูในกองไทย เจอกันกับหมูนะ
เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ เขาเอิ้นว่าอีหยังก็
ทิตติ้งผู้อย่าง ผู้รู้หรอภาษาหนัง
มึงพูดอะไรดีสั่งไม่เป็นพี่ มันหือเฮาสั่งเป็นแต่อันนี้แต่ดอก ข่อยก็บ่สันทัดเรื่องไอติมเด้ไอศครีมนี่แม่อุ้มไม่ค่อยชอบกินไม่ไม่ชอบกินเย็นๆหรือกินเปรี้ยวๆมันเข็ดแขวไง มักกินอยู่ของหวานก็เลยคิดว่ายุกิสั่งให้เอออันนี้มันเข้าตากรรมการสุดแล้ว คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงค่ะ สวัสดีแม่อองค่ะ
พ่อตุ้มอยากอยู่แต่พ่อตุ้มได้เลี้ยงหมาต้องรถ
อ๋อขากลับมาเบียเออพ่อตุ้มต้องรับผิดชอบอยู่ไหมเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ไหมหรือแม่ไม่ไปพ่อเป็นคนพาลูกไป
บ่บ่บ่เป็นหยังเขาก็ไปรถ
เขาต้องไปเลือกเขาเลือกเครื่องสำอางเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเอาปะ
บ่บ่บ่
เจ้ากลับไปกิน
ไปกินไอติมข้างทางกันได้หรอ
โอ้ยไปกินกับลูกโลดเดี๋ยวค่อยอันนั่น มาแมนปิด กล่องละครติจ้ะอ่า เพิ่งเรียน acting แล้ว
ไปเจอกันนะ
มาแมนเปิดเขาเอื้อนว่าไปอีหยังวะอุ้ยข่อยก็ลืมภาษาละครเขาแหม น้องอยู่เรียน acting ที่ไหนคะอ่าของ
รีมบ็อก
ดีมบ็อกนี่คือเป็นส่วนของเวิร์กพอยต์เพิ่นจัดมากค่ะ
ผู้เอื้อ ผู้เอื้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไม่งานไม่มีค่ะไม่มี พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันจะจัดการเรื่องที่ดินให้เสร็จ แล้วก็ ยี่สิบแปดก็จะไปงานแต่ง ลูกชายในห้างที่ อ่าอำนาจเจริญ อาจจะได้ไปช่วงเช้ามันก็มีแต่ช่วงเช้าแม่นบ่แล้วก็ต้องรีบกลับมาค่ะเพราะเราจะเดินทางกลับกรุงเทพเปิดกล้องเมื่อไหร่คะเขาเจ้าเขาเขาเจ้าว่าเมษาสั่นเขาจะฟังเบิ่งค่ะเวิร์กช็อปเออเอออันนั้นล่ะ
เมษา
เอาเมียขึ้นมาทำกี่
กระถามอยู่อีหล่ะก็บ่ตอบเขาเอิ้นว่าอีหยังเขาเอิ้นว่าอีหยังอยู่เว้ากันอยู่
ช็อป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 
เวิร์กช็อป
พ่อกับแม่กำลังงงอยู่บัดนี้พี่เอ็มว่าเวิร์กช็อปหรือเปล่าคะเออเออเออว่าจังซั่นล่ะส่งไปแนวนั้นล่ะ
อีหยังอะช็อปช็อป
คิดถึงนะคะแม่อุ้ม
อ้ายปวดหัว
ปวดทางไหน
ข้างขวาอีกแล้ว
เปิดแอร์ลมใส่ให้มันเย็น
เปิดแล้ว
นอน
ยังไม่ได้แม่อุ้มกันยากมาเข้ามาหน้ามาแล้วมาคันมาบ้านน่ะแล่นอันนึงไปนึงบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเลยน้องแท้กะโอ้ข่อยก็ข้านไปกลับเด้นมามีแต่แนวเฮ็ดแหมอยู่บ้านแหม
ห่วยท่านครับพอมีแนวเฮ็ดจังได๋โว้ย
มันมีแต่แนวแบบโอ้เกี้ยอันนั้นเกี้ยอันนี้ตอนเย็นไอ้สันโอ้โอ้อ่านแล้วนั่นน่ะสันว่าประสาทกินยาพาราป่ะซั่นน่ะพวกมันปวดหัวกันยังสิไปกินอันนั้นอยู่เจ้าสิไปเอาซิมใส่โทรศัพท์เออไปที่ละ
ต้องไปเปิดซิมวะ ร้านโทรศัพท์ธรรมดา
ทำไมต้องร้านโทรศัพท์นำนะไปอันนั้นสิไปในท็อปเลยบ่หรือยังไง
มันค้าง
ไปมันมีหม่องจอดพวกข่อยอยู่ในรถเจ้าไปเปิดเองโอเคบ่ข่อยคร้านลงแหม
อ่าได้ได้
เมื่อกี้จะไปเยี่ยวน้ำพอของแม่เขา
เออเออเอออีหล่าไปเหี่ยวแล้วมีพ่อแล้วก็ให้พ่อมันยางมาส่งรถ
บอกว่ากี่ขาน้ำพออะไรข้าวเดี๋ยวแนวรีบบอก
เออแต่เอา
อืม
เออพอดีเลย
ไกลกลับมาเลยสุด
กีเจียวของกีไปอัพเป็นหาจี
เอา
คือหยังครับผม
มันนี่ยากเด้ยูมีตื่นยังคะยังค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ยาก
ของพ่อเฮ็ด หกจี เลยบ่
กับข้าวเมื่อเช้าน่ากินมาก
โอ้ย
ต้มอันต้มป่าแกงป่าใส่อันดอกผักติ้วแกงปลาคอ
พ่อจะไปเพิ่มเป็น หกจี แล้วเว้ยมันจะสิแรง
พี่ตุ้มไปซื้อปลาคอที่ตลาดเมื่อเช้าเนี่ยผักติ้วอันหน้าพอจอยเอามาให้
ได้บ่กี่หก
จะไปทำธุระที่อุดรค่ะพระเครื่องสำอางที่แต่งที่ขึ้นเวทีเบิดแปะรองพื้นกับแป้งเบิดกับสิไปเบิงพอดีมีโอกาสมาเซ็นทรัลอุดรวิแม่ยังมีบัตรส่วนลดอยู่นี่หว่าโอ้มันใส่เคาน์เตอร์ชาแนลบ่ได้มันใช้ได้ในเซ็นทรัลเอาแล้วชาแนลไม่ได้อยู่ในนั้นเหรออยู่นี่
อยู่
ได้แป้งอันแป้งฝุ่นกับอันนั่นเบิดกับรองพื้นเบิดสวัสดีน้องวีค่ะสวัสดีพี่วีค่ะเอ้ามีแต่หาว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแอดมินค่ะขอบคุณแอดมินบ้านยายตาเพจยายตาหยีนะคะมีของมีอะไรมั่งลูกสวัสดีแม่ปองค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีสินค้าหลายอย่าง
นี่ครับ
เนาะมีอย่างแหน่มันน่ะน้องยูโชว์น่ะ
ยังหนากี่ก็เป็นยังสี่เนี่ยแต่ฟิลเตอร์ยังถอดออกด่วนเลย
ฟิลเตอร์ ฟิล ฟิลเตอร์หน้าโหด
เฮ็ดบ่ได้
เออ
เตี้ย
เอาซะหนาขี้โหดเลยเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อันมีอย่างแน่ก็ที่ล่ะเว้าเมื่อนั้น กระเป๋าผ้าจาก
เป่าผ้า
แล้วก็มีของจิปาถะหลายอย่างมียูกิไบ บอดี้โลชั่นโอ้ตั้งหาว หาวใส่ตั้งแต่ละไอ้สุดสัว
ทำไม
เราจะแวะท็อปหนองหานก่อนนะป้าตุ้มจะไปซื้อซิมในโทรศัพท์อีกเครื่อง
สองซิมเอาติดใส่เบอร์หนึ่งโทร
แล้วก็จะไปติดเน็ตจะเพิ่มกล้องวงจรปิดที่บ้าน
แล้วก็เอา ตัวนั้นไปใส่อันเน็ต
พอมาโดนเขาขโมยกับขึ้นเฮี้ยนพี่น้อง เน็ตเบิด
ก็เลยเป็นศูนย์ศูนย์
ก็ศูนย์ค่ะก็เลยติดติดแม่งอ้อมบ้านเลย มุมมุมบ่ได้ติด มาแมนบ่ได้ติดเน็ตเบิดข่อยบ่ได้มาบ้านโดนบ้างใดน่ะการมามาบ้านโดน ขโมยงัดเหล้างัดเข่าข่อยไปขาย ตั้งแต่รอบที่แล้วพุ่นละรู้วะแล้วมันนั่น มันปาดตะแกรงหัวหลัง ข้างหลังหมอง หลังบ้านแหมหลังบ้านหลังเก่าอ่ะ กี่ทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
เลื่อนจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา
อ่าสวัสดีค่ะ แล้วว่าเรื่องขโมยก่อนลืมบอกสู่ฟังแต่งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ไม่เฮ็ดที่ดินนี่แหละก็รู้ สิไปขึ้นเหล้าเอาเข่าลงสี พญายตุ่มมันเปิดกุญแจรุดก็ล็อกออกเอ้าเขาอันนั่นเห็นปะมองอันบานพับกุญแจ เขาเจ้าไปหมุนออก แล้วก็กรีดกรีดตะแกรงหัวที่มันเขาเห็ดหัวขึ้นนั่นว่าสั้นที่สูงที่สุดเราใส่ตะแกรง เพิ่นกรีดเพราะให้ล้มกระสอบเขาล้มโตคนอ่ะคิดฮอดอีหลายเด้คิดฮอดพี่นุชคือกันคิดฮอดแม่แม่ทุกคนสวัสดีแม่บุญกองสวัสดีแม่เหมียวสวัสดีพี่นุชคนสวยยิ้มหวานใส่กล้องแน่ล่ะ แม่นุชอ่ะ เราจะไปจะพาลูกสาวไปซื้อรองพื้นกับแป้งแล้วก็จะมาเปิดซิมจะทำจะติดกล้องวงจรปิดเพิ่ม มันปาดหัวข่อยเขามาแต่ว่าแต่ว่า สิเกรงใจหมาหาตัวนั้น หรือว่าสิทยอยเอากับว่ารู้ รู้ว่าเขาหายหาสอบ แต่สิทยอยเอาไปแก้นะนะพี่น้องหาสอบกันสิว่าได้หลายบาทอยู่บ่สิไปได้ฮอดพันกว่าบาทอยู่บ่ หรือสองพันกว่าอยู่พ่อ
ง่อย
เนาะ
มันกว่าแล้วเขามันถึก
แมนสิได้เงินพันกว่าบาทนี่ล่ะ หรือว่าสิสิคิดว่าเดี๋ยวกูที่จะไล่เขามาเอาเรื่อยๆดอก จะสิแม่นี่ละการไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านเป็นเดือนนะคะตอนเดือนมกราเนี่ย คือแม่อุ้มสังเกตงานมันตลอดมันบ่ล่ะ เรา มันบ่ได้กลับบ้านมาเลย
จอมโจรชิวงาน
มา โคตรแบบเขาก็รู้นั่นแหละว่าเฮาบ่ได้กลับแล้วพอดีมันบ่ได้กลับมาเติมเน็ตกล่องของกล้องวงจรปิด มันก็เลยเบิดพอดีพอดีกันทุกเรื่องเลย
ก็เลยสิใช้เน็ตสาย
อ่าบัดนี้สิใส่เน็ตสายแล้วค่ะ จังไดล่ะข่อยมาเข้ามาหั่น คันงัดเฮียนก็แต่บ่ได้อิหยังเพราะว่าแม่อุ้มบ่ได้ทิ้งของมีค่าหยังไว้ได้แต่เสื้อผ้า กับรองเท้าเป็นส่วนหลายอยู่ในหั่นแต่ว่านี่แล้ว มีปัญหาก็ตรงว่าแบบ เอมันถ้ามันขโมยแบบ มืออาชีพมันน่าจะเอารถมาจอดหม่องนี้นะพวกเจ้าเห็นบ่หลังบ้านข่อยที่มันเป็นเป็นเดินเดินคนเลี้ยงงัวน่ะ ก็ค้นขึ้นค้นขึ้นมันบ่อันนี้ร้อยหาสอบ หรือว่างวดรุ่นสิมาเอาอีกแต่ว่าห้อยปาดปาดหัวไว้เพราะล้มกระสอบเขานี่แหละ เขาก็ขึ้นศูนย์อยู่ลูกลูกสาวจะลงไป
อีเหละ
บีเอ็มไปนะ ลงไหม จะลงไหม
ลง
ใช่ไหม จะไปเปิดสุดนะ ว้ายขอขึ้นไปเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมา แตว
เปิดไว้ซื้อมันเมื่อกี้เปิดแล้วเขาจะเอาใส่ซิมที่หลังมันบ่
แม่น
ได้เหรอ
ได้เอามาเลยเอาบัตรประชาชนมา
เอาของแม่เหรอ
ของแม่เหรอ
ต้องว่าเครื่องนี้ก่อนบ่
อ่ะ บ่แล้ว คนละอันนะเนาะ
ไม่ใช่เอาแต่บัตรประชาชนกับเงินมา
ถือไว้ให้ก่อนเบาไรสดถาจะเอาเงินให้นี่แม่ จักบาท
สักสามร้อยป่ะ
ฮะ เอาใจดีให้พันหนึ่ง แต่ว่าต้องทอนมาดิ
บอบอบอ มาทอนนี่ยัง
เอามาพาลูกไปเหี่ยว เราค่อยมาส่งลูกก็ได้ไปยี่หลับไปชี้ๆกันบุญเหลือน่ารักมาแม่นหนูมาแม่นยูมิ ว่ากับแม่อุ้มต่อค่ะว่าเลี้ยงขโมยก่อนข่อยศูนย์อยู่ว่าท่านเพราะว่ามาเปิดให้ลูก
ก็บอกไปเปิดให้
รถคันนี้ตรงมือจับมันห่าง อัน มื้อนี้อีหล่า บ่หลับเนาะจ้ะบ่ค่ะเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นเพิ่นตื่นสายมื้อนี้เพราะ
เฮ็ดข้อเดียวมันมีของ
เออก็จะไปก็จะไปทำก็ทำระวังแดดด้วย ยุกีนี่มักตากแดดโดยที่บ่าวยังเอ้ย คุณค่ะไปแล้วกลับกล้องให้เบิ่ง โอ้ยางไปแล้วค่ะ จะฝ้าวโทรเข่าจ้า ข่อยเว้าเรื่องอันขโมยกัน มาท็อปหนองหานค่ะ มาคุยข่อยต่อแต่ข่อยก็เครียดเจอนะอีหล่าเครียดเรื่องหยังพี่พี่นุชคนสวยของน้อง อย่ามีเวลาไปนั่งกิน ชิวๆกับพี่นุชนะ สวัสดีค่ะ แล้วว่าเลี้ยงขโมยตัวพี่น้อง มาเนียน ผู้นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาถ่ายรูปไว้ ก็แจ้งเพิ่นไปอยู่คือบางทีเราก็แบบ มันมีภัยแบบเนี้ยเราก็ ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเนาะ เพิ่นก็เลยสันนิษฐานว่า ทำไมเหมือนแบบจอบเอาไปเท่าละน้อยคือจะจะให้แบบ ประมาณว่าบ่ให้เขาเห็นความผิดปกติแต่คุณมางัดงัดกุญแจมันก็ต้องหลุดออกกันบ่เขาก็เห็นอยู่แล้วแล้วก็นับนับกระสอบเขาเขาอยู่แล้วว่ามันหายไปเท่าไหร่ ก็เลยสิติดกล้องเพิ่มอีกติดเพิ่มบักคักเลยค่ะ มัน ก็ว่าคิดว่าเป็นเป้าของคนที่จะคือแม่บ้านแม่อุ้มลาดกลุ่มบ่ได้ค่ะหลังบ้านทำทำกำแพงเพิ่มก่อนที่เขาสิเฮ็ดเหล้าใส่หลังบ้านไหมเหล้าเข่าไหมกำแพงสูงมาก คือต้องมีเวลาทำมันต้องมีเวลาเลยแหละที่จะมาค่อยๆกรีดกรีดตะข่ายข้างบนน่ะ ให้เข้าหลวมตัวแล้วก็เข้ามาแล้วเอากระสอบเข่าออกไปได้ทั้งที่หมาอยู่ห้าตัวแล้วทำไมมันไม่เห่าแบบ หรือว่าหมารู้จักจังสิไหม หรือว่ามันเห่าอยู่แต่ว่าคุณก็ไม่ได้สน คือคนที่เพิ่นมาเบิงมามาแย่งเฮี้ยนให้เพิ่นก็มาเกี่ยหมาแล้วแล้วก็มาแล้วก็บ่ได้มายางเลาะแล้วว่า แล้วก็คือว่ามีกล่องอยู่แล้วบ่เราบ่เลยคิดว่าเน็ตข่อยน่ะเบิดข่อยบ่ได้กลับบ้าน บ่อันนี้มันเป็นอันนั้นแหมเน็ตอันอีหยังก่อนหรือว่าก็เป็นความสะเพร่าของเจ้าของนำเน็ตอันเป็นกล่องนั่นแหม เราติดอยู่มุมฟังทางนี้สาดมาแม่นสาดก็จะเห็นเห็นมุมฟังทางพี่เพราะตั้งใจจะติดดูหมาตอนกลางคืนว่ามันวิ่ง อะไรยังไงมันปีนออกยังไงไหมแต่ว่าพอมาเฮ็ดเล่าเล่าไปทางหลังบัดนี้ มันก็เลยบอไอ้นั่น มันก็เลยบอบอจับภาพส่วนของซ่านเราอยู่ดีนั่นแหละ ย่านเขาไหวโตท่านบ่ไม่ต้องไหวโตค่ะเพราะว่า เราควรติด แล้วก็บอกไว้เลยว่า โอ้น้องยูตากแดดแล้วใส่เสื้อแขนกุดไปนะอ๋ออ๋อ ย่านแต่ลูกดำ กลัวน้องดำอ่ะลูก เสร็จหรือยังลูก
เท่แรก
อีหล่าขึ้นเรียนตากแดดแท้ ดำตั้งแต่มาจากกอสมิธเคสหักเนี่ยยังไม่ทันได้เศร้าดำอยู่
หอนหอนเลย
ฮ้อนแล้วต้องเอาโฮมไหม ลืมลืมข้าวอ่ะต้องเอาโฮมมาได้อย่างแน่
สองอัน
โทรไหนไหนบัตรประชาชนแม่
ของแม่ของลูก
โอเค
จบ
แล้วน้องยูมิอ่ะมีไหม
เดี๋ยวจะทำ
อีหลาบอกนะแม่แม่เดี๋ยวแม่อุ้มจะได้ปิดเดี๋ยวแม่จะได้ปิดอ่ะคุยก่อนคุยเล่นกันอ่ะถือก่อนแม่เก็บของ
เป็นอย่างว่าโอ้โหบอลข้างหลังอ่ะ ว่าแต่ว่าข้างหลัง
จ้า
เอาพี่ชายขึ้นเลยเขามาหัว
เนี่ยเนี่ยเสียเงิน
หัวมันว่า good morning แม่ว่าอุ้ย good afternoon อะไร
ตะเวียนขึ้นนะ
จักบาทเนี่ย
อ๋อ
มันทอนมาแม่
อยู่ใส่เงินพันมาเนี่ย
โธ่งุบยิบติ
โอ้ พ่อขอโทษพ่อขอโทษพ่อไม่ได้ตั้งใจ
เอาหลักกระเป๋าน้ำแม่แม่นี่ล่ะไปไล่เรียนมึงคอมเมนต์อยู่
พ่อไม่ได้ตั้งใจ
ไปไปนั่งเฮ็ดปากเปรี้ยวใส่อันโทรศัพท์อยู่
เขาเจ้าตกใจหัวฟัวเนี่ย
ไป
กี้
เรียนตากแดดพี่วีพี่วีมาอยู่บ่เคยย่านแดดจ้ะ
สวัสดีค่ะ ปวดหัวมากค่ะ
พ่อครับจะลูก
รอ ฮ้อนค่ะฮ้อนจนปวด
มันพวกอากาศอักเสบเป็นนั่น
แม่นมันปวดหม้องนี้แม่พ่อ ลามไปฮอดหม้องเนี่ย
ได้
ก็สั่งกับไม่เอียนหรอวะ
บ่แน่
อะไร
พอเป็นไมเกรนปีล่าสุดปีที่แล้ว
เออ เอาบอกแม่แม่เดี๋ยว
แม่แม่
มันจะไม่มีขึ้นแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไลฟ์ให้ดูอีกนะคะ
มันจะไม่มีคลื่นเน็ตแล้วนะคะ แม่แม่มันจะมีแต่คลื่นทะเลพันใจเซลอยไป
สอง เซียวเหรอ
<laughs> คิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ คิดฮอดแม่แม่ทุกคนค่ะ หัวฟูนิดนึงนะคะ
วันที่ยี่สิบเก้าที่ไหนสมุทรสาครเหรอ
สมุทรสาครวัดโคกขาม
มาเจอกันได้นะคะ
วัดโคกขาม
วัดโคกขาม
เนี่ย
สมุทรสาคร เจอกันนะคะ แม่แม่ผู้ใดอยู่ไกลนะคะ วันที่ยี่สิบเก้า วัดโคกขามสมุทรสาคร
สมุทรสาคร แน่นอนในหลีปิน
เออ
งานเดือนเมื่อกี้
แม่น
สมุทรสาคร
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 สมุทรปราการนะคะบางเนี่ย
สมุทรสาครเขารักหนู
สมุทรสาครงานค่ะ
รักทุกที่อะล่ะแต่ว่าอังนี่หรืองานสมุทรสาครเขาจัดเดือนนี้
มัน
ตอนนั้นเป็นจัดงาน
มันเป็นเทศกาล
หรือว่างานงานประจำปีเขาเจ้าอะไร
เทศกาลเขาเจ้าประมาณนี้
แม่น
ประมาณ
งานประจำปีวัดเอียงก่อหลวงพ่อรวยแม่นบ่ที่เราไปตอนนั้น แล้วก็อิหยังอีกวัดโพธิ์แจ้แล้วก็โอ้หลาย
อ่า หลายหลาย
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะคะ แม่ๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ